นี้ไม้จะมากินเครปไส้แปลกๆไม่ได้เลย มันเป็นรสชาติงงๆเฮ้ยอร่อยเลย อื้อหือ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ไม้มีอะไรจะให้ดูนะครับผม <laughs> เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงนะ ทุกคนแป๊บนึงนะ นี่ <laughs> นี่คือเครปทั้งหมด เจ็ดชิ้น เจ็ดไส้ ซึ่งไม่ใช่เป็นเครปธรรมดานะครับ วันนี้ไม้จะมากินเครปไส้แปลกๆ คือไม้ไป search หาในเน็ตแล้วพิมพ์ว่าแบบเครปญี่ปุ่นไส้แปลกๆที่แบบทุกคนเคยกินแล้วไม้ก็ เอาออกมาให้ทั้งหมดเจ็ดไส้นะครับผมมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยเริ่มที่อันนี้นะครับ เริ่มจากที่อันแรกนะครับอันนี้คือไส้ แยมสตรอเบอรี่หมูหยองมายองเนส อืมกินกันเลยดีกว่า อืม บอกไม่ถูกเลยมันงงๆเป็นรสชาติงงๆมันมีความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่กับมายองเนส แล้วก็หมูหยองที่มีรสชาติหวานๆ ไม่เข้าสตรอเบอรี่มายองเนสหมูหยองคือ ไม่ได้เลยนะครับผม <laughs> มากันที่อันต่อไปดีกว่านะครับ อือหืออันนี้เลยดีกว่าครับทุกคนอันนี้คือไส้ พริกเผาใบเตย <laughs> กินตรงไหนมันถึงจะผสมกันนะ บอกไม่ถูกอ่ะทุกคนเป็นรสชาติงงๆอ่ะทุกคน พริกเผากับใบเตย ไม่ได้ กินกันไปได้ไงวะทุกคน <laughs> บอกไม่ถูกอันต่อไป อันนี้นะครับคือไส้พริกเผาบลูเบอรี่ กิน อืมอืม เฮ้ยอันนี้อร่อยทุกคน อืม เฮ้ยอันนี้อร่อยทุกคน พริกเผากับบลูเบอรี่คือ อร่อยเฉยงงลองดูนะครับทุกคนอร่อย อันนี้ อร่อยจริงคือตอนยาไม้ไทยกับฟิลเตอร์นะครับดูดิเห็นปะ มันจะเห็นลิปเลย <laughs> อย่าว่ากันนะครับทุกคน อันนี้อร่อยนะครับพริกเผาบลูเบอรี่ มากันที่อันต่อไปดีกว่าโอ้โหอันนี้เลยอะเฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้น่าสนใจทุกคนนี่นี่นี่โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้สามไส้นะครับผมอันนี้คือพริกเผากล้วยและช็อกโกแลตนะครับ อร่อย ทุกคน เฮ้ย อร่อยเลย คือไม่ต้องงงนะครับ ชุดอาจจะเหมือนกับชุดคลิปที่แล้ว คือถ่ายวันเดียวกัน อืม อันนี้อร่อย อร่อยทุกคน ข้าม ต่อไปนะครับ คือพริกเผาคอนเฟก คอนเฟก อย่าไปหาทำนะทุกคน กิน อื้อหือ อันนี้แย่สุดเลยทุกคน <laughs> พริกเผาคอนเฟกคือไม่ได้ ผักไม่เอา กินไม่ได้ มันไม่ได้เลย ผ่านไปแล้วทั้งหมด เท่าไหร่วะ ห้าชิ้น สองชิ้นสุดท้ายนะครับ สองไส้สุดท้าย ไส้ที่หกนะครับ นั่นคือไส้แฮมวานิลา จะเป็นยังไง กิน อันนี้เหมือนกับสองไส้แรกอะ งงๆนะทุกคน บอกไม่ถูก รสชาติมันไงวะ อืม รสชาติมันไงไม่รู้อะทุกคน งง งงคำเดียวงง อืม งง เหมือนเดิม ไส้สุดท้ายแล้วทุกคน อิ่มมากตอนนี้ อิ่ม เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ยังคลิปก่อนหน้านี้ใช่ไหม ไม้ก็ไปกินข้าวมา ไส้สุดท้ายเป็นไข่เม็ดมะม่วงและซอสพริก <sighs> ทำทำไมก่อน ตั้งเจ็ดอัน แล้วจะกินยังไงให้หมด มากิน นี่มาแล้ว กิน อืม อืม อันนี้ก็กินได้นะ มันเหมือน มันเหมือนไส้ขาวมากกว่า มีไข่แล้วก็ซอสพริก แล้วเม็ดมะม่วงมันก็กินกับของคาวได้อยู่แล้ว อืม อันนี้ได้ทุกคน กินตามเลย ไป พอ สรุป ทุกคน อย่าซื้อตาม อยากกินอะไรก็กินอันนั้นแหละ กินไม่หมดด้วยประเด็น เอาไปให้หมากิน ปกติไม้ไม่ค่อยกินไอ้พวกนี้เท่าไร อย่างแบบพริกเผาช็อกโกแลตอะไม้ก็เคยเห็นเพื่อนไม้กินนะ แต่ไม้ก็ไม่เคยกิน แล้วพอมาลองกินถามว่ามันก็มีไอ้ที่กินได้ แต่ก็ปกติไม้ก็ไม่กินไงทุกคน เพราะฉะนั้นมันยังไม่มีรสไหนที่แบบว้าวอะ มันเป็นรสชาติงงทุกอันอะ แต่ไอ้ที่แย่ที่สุดก็คือคอนเฟกกับพริกเผาทุกคน อันนี้คือไม่ได้ อย่าทำตามแล้วกันนะครับ อย่าหาทำ <laughs> คือไม่ได้ชอบอะไรเป็นพิเศษ แต่ไอ้ที่แย่ที่สุดก็คือมีอย่างเดียวคอนเฟกกับพริกเผานะครับทุกคน ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการกินเครปเจ็ดชิ้นกับไส้แปลกๆหมด เจ็ดอย่างนะครับผม ก็เพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับผม ในการทำคลิปแล้วก็ในการทดลองอะไรใหม่ๆ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วย ใครอยากไปลองก็ไปลองกันดูนะครับ แล้วแต่คนชอบ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับผม ต้องไปแอบแม่ก่อนเดี๋ยวแม่ด่านะครับ ซื้อมาตั้งเจ็ดชิ้นเนี่ยทุกคน